안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ ตอนนี้เรื่องราวน่ารักน่ารักได้เกิดขึ้นที่คอนเสิร์ตแล้วนะครับทุกคน LISA ของเราได้เห็นโปรเจกต์จากแม่ฟิลิปปินส์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่า LISA ถูกอกถูกใจสิ่งนี้ที่สุด น้องถึงกับหลุดยิ้มมาเลยนะครับ ตอนที่กำลังแสดง solo stage อยู่ เมื่อได้มองเห็นทะเลสีเหลืองนะครับ บอกเลยว่าเห็นแล้วขนลุกมากๆ หอที่เต็มไปด้วยแท่งไฟสีเหลืองแสงสีเหลืองนะครับ จากในตอนแรกที่เป็นสีชมพูอยู่ พอการแสดงโซโล่ของ LISA ถึงท่อนที่แบบเตรียมกันไว้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็เปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นสีเหลืองกันไปเลย มีแซมชมพูบ้างนะครับ ก็เป็นทะเลสีที่สวยงามและน่ารักสุดๆ LISA เห็นแล้วนี่ถึงกับหลุดยิ้มออกมาเลย คือน้องงงมากๆว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆแท่งไฟถึงเปลี่ยนสีไป เพราะนี่คือโปรเจกต์ที่บลิงฟิลิปปินส์หรือว่าลิลลี่ฟิลิปปินส์นะครับที่รัก LISA เนี่ยเขาเตรียมกันมา เขาแบบว่านัดกันมาแล้วเพื่อสิ่งนี้เพื่อทำให้ LISA นั้นเนี่ยอึ้งในคอนเสิร์ตกันไปเลย พอเห็น LISA อึ้งปุ๊บทุกคนก็คือดีใจกันสุดๆเลยครับ สุดท้ายแล้วเซอร์ไพรส์นี้ก็สามารถทำได้ราบรื่น และน้องเนี่ยก็ดูดีใจมากๆด้วยที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ และนอกจากนั้นนะครับยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนดีใจมากๆ ไม่ใช่เพียงแค่ LISA เท่านั้น แต่ว่าบลิงทุกคนลิลลี่ทุกคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตเนี่ยคือกรี๊ดกันดังมากๆ เมื่อ LISA ได้เห็นเค้กของตัวเองนะครับเค้กวันเกิดของ LISA เดินทางมาถึงกลางเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่ปินเนี่ยเมื่อเห็นเค้กขึ้นมากลางเวทีคือกรี๊ดเลยนะครับ ดีใจกันสุดๆที่ในสุดท้ายแล้วในเค้กก้อนนี้ที่เตรียมกันไว้ก็ได้ขึ้นมา มอบให้กับ LISA กลางเวทีกันเลยทีเดียว และ LISA ก็ดีใจสุดๆ เมื่อได้ร้องเพลง Happy Birthday กับพี่ๆร่วมวงรวมไปถึงบลิงทุกคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตนะครับกับ Happy Birthday to Lisa ยิ้มหน้าบานยิ้มแก้มบานยิ้มแก้มแตกกันไปเลย ทั้งเค้กที่ถูกใจ LISA สุดๆนะครับรวมไปถึงทะเลสีเหลือง Ocean Yellow นะครับที่ทำ LISA เนี่ยว้าวมากๆเลย นับเป็นโมเมนต์สุดประทับใจอีกหนึ่งครั้งนะครับในคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ในปีนี้ที่เป็นวันเกิด LISA อีกหนึ่งปี โตขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าในตอนนี้ก็เป็น Pre Birthday สำหรับ LISA ที่โคตรจะน่าดีใจแล้วก็โคตรเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ระหว่างบลิงทุกคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตนะครับ รวมไปถึงลิลลี่แม่ปินทุกคนที่พร้อมใจการทำเพื่อ LISA ขนาดนี้ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆอินเตอร์ทุกคนเลย ผ่านทางโซเชียลมีเดียที่ร่วมติดตามต่างๆมานะครับ แฟนทุกคนอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ LISA แล้วก็มา birthday LISA กันได้ก่อนเลยที่ใต้คลิปนี้นะครับ บอกรัก LISA กันเยอะๆ มาร่วมเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกดีๆ ส่งผ่านไปยัง LISA กัน คลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวความเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ทะเลสีเหลืองรวมไปถึงเค้กของ LISA LISA ได้เห็นแล้วแล้วก็ถูกอกถูกใจมากๆ ใครเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ